ลูกรักของป๋าสปสายไหม พบตำรวจไซเบอร์รับข้อหาเว็บ888 สปสายไหม เปิดปาก ปมเว็บ888 ไม่กังวล ยันไม่แก้แค้นดราม่าอินฟลู ความคืบหน้าล่าสุดคดีที่นายชาลีหรือสปสายไหม อดีตผู้สมัครสสเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนตำรวจไซเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาโฆษณาชักชวนให้มีการเล่นการพนันออนไลน์กรณีที่มีภาพปรากฏใส่เสื้อระบุชื่อเว็บพนัน 888 รายงานข่าวระบุว่าเมื่อเวลา 9:30 น.วันนี้ 8 พฤษภาคม 2568 นายชาลีหรือสปสายไหม พร้อมทนายความได้เดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนที่มารอติดตามข่าว ทันทีที่ลงจากรถ สปสายไหม ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวด้วยท่าทีไม่กังวลว่าตนเองตั้งใจที่จะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนอยู่แล้ว ส่วนการเลื่อนเข้าพบครั้งก่อนนั้นเป็นเพราะมีธุระส่วนตัว เมื่อถูกถามถึงอาชีพปัจจุบัน สปสายไหม ได้ถามกลับด้วยคำถามเดียวกันก่อนจะยืนยันอย่างตรงไปตรงมาว่าตนเองมีอาชีพเล่นพนันจริงและเป็นสิ่งที่ชื่นชอบมาก โดยส่วนใหญ่จะเดินทางไปเล่นที่ปอยเปตและปัจจุบันก็ยังคงเล่นอยู่โดยเฉพาะเกมไฮโล ส่วนประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าเล่นพนันในบ่อนแถวนี้ สปสายไหม ชี้แจงว่าเป็นเรื่องในอดีตไม่ใช่ปัจจุบันพร้อมยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีเจตนาโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ส่วนเสื้อที่มีโลโก้ 888 นั้นมีคนนำมาให้ใส่แต่ขอสงวนชื่อผู้ให้ นอกจากนี้ สปสายไหม ยังได้กล่าวถึงอีกหนึ่งประเด็นร้อนในสังคมนั่น คือกรณีพิพาทกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง โดยย้ำว่าตนเองไม่ได้มีความกังวลหรือคิดที่จะแก้แค้นใดๆต่อเรื่องดังกล่าว ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ถ้าไม่ทำผิดใครก็ทำอะไรไม่ได้จะอย่าโทษคนอื่น ถ้าโทษต้องโทษปากตัวเอง ความสารแนะรักป่าเนอะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ปากหาเหตุ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ชีวิตนี้ให้มันซ่าแค่เป๊ปซี่ก็พอ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่า ไม่เน้นแก้แค้นเน้นแก้ตัว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เอาไม่ได้เกมเพราะทำตัวเองเหรอคะเนี่ยเข้าใจถ้ามัวแต่โทษตัวเอง และเมื่อไหร่จะได้โทษคนอื่นงั้นก็โทษคนอื่นไปเลยแล้วกัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ก็มึงมันโง่ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า คุณกันจัดหนักๆเลยกับเรื่องพนันตอนนี้มีการโฆษณาเว็บพนันเพียบทั้งดารานักร้องอินฟลูและเด็กเพียบเลยกับคุณกันช่วยล้างให้หมดสิ้นไปให้หมดครับ ตอนนี้เด็ก10 ขวบเขาเล่นกันเพียบกับปั่นสล็อตทั้งนั้นคุณกันช่วยถอนรากถอนโคนให้หมดนะครับ อนาคตของชาติจะได้ดีขึ้นครับแล้วพวกเกมที่ลงพนันด้วยกับคุณกันปราบหมดผมขอขอบพระคุณมาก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 ครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อยู่คณะไหนมีแต่คนกดหัวเราะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทำตัวเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าโทษคนอื่นก่อนโทษตัวเองนะคะอยู่เฉยๆคงไม่ต้องเดือดร้อนแบบนี้จ้ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโทษแต่คนอื่นยกเว้นตัวเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสมหน้าเล่นผิดคนฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโทษตัวเองกี่โมงพ่อหนุ่ม คอมเมนต์นี้กล่าวว่าแถวบ้านเรียก ไอ้หน้าโง่ครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตอนทำให้คิดถูกจับแล้วร้องอย่าโทษคนอื่นต้องโทษปากตัวเอง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนไม่มีวันนะแถมปากดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเราฟังข่าวดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโทษคนอื่นเฉยเนาะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสมควร คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยู่เฉยๆก็ดีแล้วก็ไปหาเรื่องเขาเอง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าก็ปากหมาเองสมน้ำหน้าฮ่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 า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทำตัวเองชัดๆคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าทำดีคิดดีเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ามีใครโง่กว่านี้อีกไหมครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอุแวะอุแวะฮ่าฮ่าฮ่า888คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าใครนอใครกัน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยากดังเลยจัดให้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคิดได้ก็ดี คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าออกตัวแรงก็จบแบบนี้และจ้าพ่อสป คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าบอกป๊าป๋ามาช่วยสิ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอีซอกูอยู่ไหนมาขยี้ที คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจัดไป คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าใครเตือนก็ไม่ฟังพังทุกราย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าป๋าป๋าครับมุงมุงแมง ส่วนใครที่ชอบอ่านสาระความรู้เกี่ยวกับความรู้รอบโลกและประวัติศาสตร์รอบโลกเชิญมาทักทายและเยี่ยมเยียนกันได้นะครับทางเพจสาระความรู้มีความรู้ดีๆให้ศึกษากันทุกวันเลยครับฝากกดติดตามเพจสาระความรู้เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกันด้วยนะครับขอบคุณครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคุณครูคะมีคนหัวเราะเพื่อนค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าครับเสี่ยโป คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าจัดไปให้สนุกเลยครับคนแบบนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสมควรอยู่ดีไม่ว่าดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโทษแต่คนอื่นเมื่อไหร่ตัวเองจะผิด คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคุณกันช่วยให้ไวๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเรียกให้พ่อมาช่วยสิ เราต้องโทษคนอื่นก่อนถูกแล้ว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจนป่านนี้มันยังไม่รู้ตัวเองว่าผิดตรงไหน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโดนคดีเพราะท่านทำผิดครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเป็นเพราะปากฮาฮาเกมเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนฉลาดเขาก็อยู่เฉยๆไม่ออกมารับหน้าแทนคนอื่นไม่ใช่ตัวเองสักหน่อยไม่ฉลาดตรงข้ามเรียกว่าอะไรบทเรียน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีใจด้วยที่มีวันนี้ค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสารภาพกลางรายการทุกอย่างคนตรงๆแล้วบอกเกม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายินดีด้วยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายก็ไม่มีใครทำอะไรได้ครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าโทษใครเหรอครับอยู่ดีไม่ว่าดี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าและเยอะด้วยนะแบบนี้ในสังคมทรงวัยรุ่นสร้างตัวทรงเสียทรงเฮียสีเทาสีดำทั้งนั้นแล้วยังคิดว่าตัวเองทำถูกทำดี คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายังไม่สงบปาก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ามารึงร้อนตัวเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยากได้แสง มึงได้แสงไปเต็มๆคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าหรอแปลว่ารอดมานานแล้วดิ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเยราดลงแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยู่นิ่งๆก็จบและนี้ออกมาแสดงตัวเองจะโทษใครล่ะถ้าไม่ใช่ตัวเอง คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าทำตัวเองแท้ๆเพียงแต่ถ้าไม่มีเรื่องตำรวจพวกนี้ก็หูหนวกตาบอดคุณก็รอดไป คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเพราะปากตัวเองแท้ๆคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเรียกป๊ามาช่วยเร็ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าจักรยานสีแดง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยู่เงียบๆก็ไม่มีใครว่าโง่นะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทำผิดไม่คิดโทษตัวเองโทษแต่คนอื่น คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอินฟลูชื่อดังกันจอมพลังฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่ควรออกมายุ่งตั้งแต่แรกแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าฟ้องพ่อเลยครับผมโดนรังแกก่อนจะโทษตัวเอง